เรามาวิ่งนะคะมาวิ่งมามาเดินนี่แหละไม่ได้มาวิ่งหรอกแล้วทีนี้ แฟนเรานะคะญาติเราชายของเราเขาวิ่งเก่งมากนะคะแต่วันนี้เราขออนุญาต <laughs> เราขอเดินนะคะเราขอเดินเพราะเราเราวิ่งไม่ค่อยไหวนะคะก็เลยเดินแล้วก็วิ่งเหยาะๆเอานะคะแต่ว่า ผู้ชายของเราหายไปไหนแล้วก็ไม่รู้นะคะ เราก็เลยจะมา พาทุกคนนะคะไป ไปดักรอ ว่าจะไปเจอกันที่ไหนดีเนี่ย ยินดีต้อนรับสู่บ้าน Tasanee Boonmak นะคะวันนี้ก็เจอกันอีกแล้วนะคะเจอกันวันอาทิตย์นะคะวันนี้พามาเดินออกกำลังกายมาวิ่งนะคะแต่ว่าวันนี้เราเดิน <laughs> เราเราขี้เกียจวิ่งเราวิ่งไม่ไหวก็เลยเดินนะคะเดินเนาะเดี๋ยวเราไป นี่กันเลย คือคุณคุณญาติเรานะคะคุณเด็กเราเขาเขาวิ่งไปแล้วแต่ว่าเราจะทำเซอร์ไพรส์โดยการเหมือนว่าเราวิ่งเก่งมากเลยเราจะไปดักรอนะคะไปไปตามมาตามมา คือจริงๆอ่ะเคย มาถ่ายทำไว้เยอะอยู่เนาะ สวยมากค่ะคนก็ไม่ค่อยมีนะคะ ไปละเดี๋ยวเราจะไป ไปดักรอ หนุ่มๆนะคะหนุ่ม ผู้บ่าว เขาก็จะงงว่าเอ๊ะ เราโผล่มาได้ยังไง วิ่งมาดักชาวบ้าน จะทันเขาไหม นู่นเขาไปรอบนู้น ไปรอบใหญ่แต่แต่เราวิ่งรอบครึ่ง <laughs> เดี๋ยวไปดูกัน ว่าเขาจะตกใจไหม แอบดูไปแอบดูผู้ชายของเรา เดินมาจะจะสองกิโลแล้วค่ะ เฮ้ย มาแล้วมาทัน มาแล้วมาแล้ว <laughs> เฮ้ <laughs> ผู้ชายของเราไปแล้ว <laughs> ไป ก็อย่างนี้ <laughs> คนนั้นไปไกลแล้ว ตามไม่ทัน เราวิ่งตามเขาไม่ทัน เราก็เลย แอบมาดักรอ ผู้ชายของเราหายไปไหนแล้วก็ไม่รู้นะคะ เราก็เลยจะมา พาทุกคนนะคะไป ไปดักรอ ว่าจะไปเจอกันที่ไหนดีเนี่ย นี่ไงมาแล้วมาแล้วมาแล้ว วิ่งได้ คนนี้น่าจะวิ่งได้หลายกิโลละ ไปแล้ว ยังไม่พออีก เราได้กี่กิโลแล้วเนี่ย นี้เพื่อนๆ เราได้สามกิโลเลย ญาติเราน่าจะห้ากิโลกว่า ดีนะคะมาชวนทุกคนมาออกกำลังกายเนาะวันนี้ก็เสร็จภารกิจของเราแล้วนะคะสามกิโลสำหรับตัวเองนี่ก็คือโอเคแล้วนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะคะคลิปหน้าอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะทุกคนเพื่อที่เป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราลาด้วย ภาพสวยๆนะคะสวัสดีค่ะ ตึงๆลาด้วยภาพนี้นะคะ สวยงามมาก